โอ้โดนครับโดนครับโดนโดนโดน โดนครับโดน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  มาแล้วครับไปไอ้แคโรไลน่าริกนะครับกระมองเลยครับ โอ้โดนอีกแล้วครับอย่าตกโดนเลยครับ โอ้ พาเข้าคล้องแล้วเช็ดยุดแล้ว ได้แล้วครับปลาแกงครับไซส์สวยๆครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพายเรือลงไปข้างล่างนู่นครับไกลๆนู่นครับไม่รู้ไหวไหมครับตอนนี้ ว่าจะไปตกปลาเห็ดโคนหรือปลาทรายนะครับไปตกปลาเล็กๆครับแล้วก็ติด ชุดแคโรไลน่าไปด้วยครับไป Carolina rig ไปตกหน้าดินครับตกด้วยเหยื่อกุ้งนะครับลองดูครับแต่ว่าต้องพายเรือลงไปประมาณ กิโลนึงครับ ไม่รู้ไหวไม่ไหวครับเดี๋ยวลองดูก่อนครับน้ำกำลังเต็มนะครับ ลองดูกันครับ Carolina rig กับตกเหยื่อสดไปหาปลาเล็กๆกันครับช่วงนี้ปลาใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับผมออกมาหลายคลิปแล้วครับไม่ค่อยได้ปลาเลยครับก็เลยว่าต้องลงทุนพายเรือไกลหน่อยครับวันนี้ นู่นนะครับ ที่ปากน้ำลิบๆอยู่ตรงนู้นนะครับมาครับ พายเรือกันครับกิโลนึงไปลุ้นหาปลากันครับ ระหว่างที่เราจะไปหมายนะครับตรงนี้มันมีแนวป่าโกงกางน้ำขึ้นอยู่เดี๋ยวจะตีแคโรลองดูนะครับแล้วก็น้องเชษตีเหยื่อปลั๊กนะครับนู่นครับไปแล้วครับปลั๊กกำลังจะขึ้นยอดโกงกะเอาแล้วลืมเปิดหน้ารอ <laughs> อะไรทีมลั่งประมาณนี้ มาครับแคโรตรงนี้ครับลองดูครับ นะปูมานะทุกคนนะ เอาเลยแคโรครับเรียบลักปลาได้จะกินเรา
ต้นน้ำเคี้ยวๆ
ปลาพวกอาหารนู่นนะอยู่ ผมพันเราพายไปนู่นเอาให้เจตีตรงนี้สักทีก่อนเอาการ์ด โดนครับ รุดแล้วนะวะของโกปลาอะไรวะ รุดแล้ว รุดดิเอาคันรุดไม่ใช่ปลารุด เอาติดปลามาครับ <laughs> แคโรไลน่าริกสีแก้วครับ <laughs> ติดปลามาก็นึกว่ารุ่นแล้ววะนี่ครับ แคโรเราครับสีแก้วครับสีแก้วแทงแล้วมันถูกแทงแล้ว อย่าแทงนะเดี๋ยวปลดให้ เรียบร้อยครับหลุดไปแล้ว รู้มองรู้ได้นะมีบ้างนะน้ำไส้แบบนี้นะ ได้วัด อ่ะ ปลามองของเฉดกินไปก็จิกใช่ไหม นั่นแม่ก็ว่าแล้ว ตัวใหญ่ ตัวนั้นได้ อ๋อ โอ้โดนครับโดนครับโดนโดนโดนเอาลูด ปลามอง มันติดไม่แน่แน่ ปลามองตัวใหญ่เลยเชียวนะ หลุดนะครับเมื่อกี้ผมแคโรนะครับ หลุดเฉยเลย บ้าจริง โดนครับโดน มาแล้วครับไปไอ้ Carolina rig นะครับกระมองนะครับไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวยไซส์สวย มาหนึ่งแล้วครับ นี่ครับกับงานแคโรนะครับ ไซส์สวยครับ เนี่ยหนึ่งตัว ปลาตัวที่หนึ่งครับ โดนอีกแล้วครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับ แคโรนะครับ ไซส์สวยอีกแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอามาหนึ่งตัวนะครับ ผมเดินมาไกลเรือด้วยนะครับเหยื่อแตกแล้วครับ ต่อครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ นี่ครับตัวที่3ครับ ตัวที่3แล้วครับไซส์สวยทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับไซส์สวยไหมครับ ตัวที่3นะครับตัวนี้กับเหยื่อ1ตัวครับ3แล้วครับ เหยื่อแตกแล้วครับ แย่แล้ว เรืออยู่ไกลด้วยนะครับ นี่ผมปล่อยเทปเลยนะครับผมไม่ได้ปิดกล้องเลยนะครับเนี่ยต่อเนื่องนะครับ ผมปล่อยตอกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเคาะมานะครับ เหยื่อเราครับ เช็ด เอาทุ่งมาได้น้อง ไปเอาเหยื่อแคโรมาได้ก็ได้3ตัว ปลามองตัวเท่านี้เพ่ นี่หมายตีตรงนี้เช็ด โอ้โดนอีกแล้วครับเหยื่อตกโดนเลยครับ คราวนี้เป็นข้างปานครับตัวที่สี่ครับ นี่ครับ ข้างปานสายสวยเลยครับ นี่ครับกินแคโรนะครับ นี่ครับข้างปานสายสวยครับ เหยื่อหนอนหนึ่งตัวครับแตกแล้วแตกอีก ได้สี่ตัว วันนี้ถุงหมาได้ทำงานอีกครั้งแล้วนะครับกับงานแคโรครับเมื่อกี้หนอนขาดครับไปเอาหนอนก็เลยเอาถุงมาใส่ปลาด้วยครับหนอนตัวเดียวนะครับแลกปลามา 4-5 ตัวครับเมื่อกี้ มาครับต่อครับ ได้ปลาก็ถือว่ามีโชคนะครับพอได้ปลาแกงครับ แต่ที่แน่ๆเห็นไหมครับนั่นครับ ติดครับ ติดครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาถุงปลาไว้ตรงนั้นดีกว่านะครับเราจะได้ไม่ต้องกระโดดไปกระโดดมาครับ ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่หนอนต่อครับ น้ำลงแล้วนะครับตอนนี้ หนอนผมใช้สีขาวนะครับประมาณ4 เซนนะครับขนาด จะหมดแล้วครับ ลมแรงมากครับ ล่องเรือกันมาเป็นกิโลนะครับ วันนี้มาได้ปลาตอน6 โมงครับผม ก็ยังดีครับได้กับข้าวครับ นั่งตกหน้าดินอยู่มีแต่ปลาเล็กนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ หนอน4 เซนนะครับต่อครับ คันผมคันนี้7 ฟุตนะครับจะยาวไปหน่อยครับ โอ้เดี๋ยวติดกิ่งไม้ครับแย่แล้วตีไกลไป รีบพามาก่อนครับเดี๋ยวติดกิ่งไม้ครับโอเคครับปล่อยตกนะครับแล้วก็เคาะมาช้าๆครับ มันจะเกี่ยววะที่ไม่ใช่ปลาแล้วนั่นนะ โอ้ยแม่นเกิน ดึงเลยครับเหยื่อตกดึงเลยครับนี่ครับ เหยื่อตกดึงเลยนะครับเป็นข้างปานนะครับนี่ครับข้างปานไซสวยครับ ข้างปานข้างปาน เมื่อกี้เหยื่อเราตกพื้นปลาดึงเลยนะครับ เป็นข้างปานครับ นี่ครับข้างปานไซสวยครับติดนิดเดียวนะครับเกือบไปแล้ว โอ้โอ้โอ้อย่าไปหากิ่งไม้ เอาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับดึงอีกแล้วครับเหยื่อตกดึงเลยนะครับนี่ครับ ข้างปานอีกแล้วครับไซส์สวยอีกแล้วครับ นี่ครับ ข้างปานไซส์สวยเห็นไหมครับ โอ้เกือบไปครับ ไปหากิ่งไม้อยู่เรื่อยเลย โดนอีกแล้วครับ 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 ปลาอะไรอีก ข้างปานไซสวยอีกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับไซส์นี้ตลอดเลยนะครับไซส์สวยด้วยครับ ข้างปานไซส์สวยครับ ตอนนี้แคโรไม่กินแล้วนะครับพระอาทิตย์จะตกน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะตกเหยื่อสดตรงนี้นะครับ โอ้ โอ้ มันจะยืนยากๆหน่อย เอาเจ็ดเอาเดี๋ยวกเกี่ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวหน่อย เดี๋ยวมืดต้องพายเรือไปอีกไกล เอาเจ็ดเอา
นี่ก็มันเจ็บมันเยอะ แต่กูเป็ดก็ไปเกือบลงเกือบปัดน้ำแล้วยุ่งข้างเรือแล้ว
จริงเป็นป้อมแมว
อันเล็กอะ
อันเล็กของอันซี่เลย ถ้าสีฟ้าอันของป้อม
เด็กอาตีแล้ว
อย่ามัดเอาไม่มัด ติดแล้วก็พ้นเอาแล้วปินเมกิดก็พ้นปินเมกิดไม่ต้องมาไม่ต้องมา เอาก็เร็วเร็วเดี๋ยวลุดเดี๋ยวลุด
เก๋า
เก๋ามาแล้วเก๋าเก๋า
เก๋าเก๋า เนื้อหรือ
ปลา
อุ้ยจ่า จ่าโอ้ย
มันตอดทีเดียวหมดเลยนี่ นั่นนะ เอาเร็วเช็ดคลองแล้ว
ตรงหลังยุ่ไม่ได้ข้าไม่ดี ที่มันมาไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวผมคว้านกุ้งเปรี้ยวมันเลยเดี๋ยวผมตกให้ ช่วยกันตก เช็ดได้เต็มพอกแล้ว <laughs> ถีแน่วันนี้ถีแน่
เลยเนี่ย เนี่ยยินแล้ว
ถีแน่
วันนี้ไปปรุงแล้ว
ถีแล้ว
ดีเลยยันเลยยันประจำเป็นได้แล้ว
เห็นเหมือนน้ำในโอ่งแล้ว เดี๋ยวสักพักเราต้องไปแล้วนี่เดี๋ยวมืดนะ รุดปลามองกินไม่ค่อยเท่าไรรุดมัดไม่รู้ใส่แปะดิ
ตื่นด้วย ได้ กลางเละอะไรอย่างนี้นะ
มาเลยเอาปลาวาว
ว้าว
ยังไงก็มองนิดว่าเปล่าเขามองว่าเขาพอนิดว่าเป็นปลาวาว
ยุ่งเลย
โยโยโยบอลโยโยโย
โอ้กาว
เร็ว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  กาวนี่ใช้ได้กาวนี่เนื้อดี
กาวไว้มัน
กาวตุกไอ้นั่นกาวลายจุดซ้อม กาวจุดซ้อมเหมือนที่เขาได้แค่ผ่านวันนั้นทีนั่น นี่มันเดือนนี้ไปได้นะคนนะ
ลำตก ก็มาเลยยุ่ง ได้
ก็มาตีแคโรเดี๋ยวพอลองถึงกินลองถึงกินเลยตรงนี้ โอ้
ลาบเลย โคตรไฟ
ปลามันอยู่ตรงนี้เป็นก้อนเลยมาเจ็ด ครับ ปลามันจีคองนี่ บดไหมอ่ะ
โอ้ โห เร็วโอ้โหเร็ว
เกี่ยวพุงมาเอาข้าวในเร็วข้าวในเร็วให้ป้าแมม
นี่ ปะเมม
ครับหม้อเตะ
นี่ที่ตังนะ
ครับ หม้อเตะผมคลองแล้ว รุด
โอ้กินถูกินมาเจ๋
ไอ้นั่น <coughs> ปลาแกงช่อแม่นั้นนะ
กินกลมดี
ครับมันคือหม้อแตก
แป๊บ จ้า อยู่อะไรนะเตะ นี่ก็ทำการนี้ ล่าง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าลุด
ว่าไม่ได้ได้มันดี นานเลยนี่ <laughs> ก็บน
โอ้ยอยู่นะ เราว่าตรงนี้ได้เลย โร
โอ้
มาเลยตัวด้วย
พาเข้าคล้องแล้วเช็ดหยุดแล้ว
เองนี่
ไม่รู้ โอ้ของผมครับ
เอง
โอ้ มาแล้ว
ไม่
เอาเองนะตัวนี้นะ <laughs> ในที่สุดครับ ได้แล้วครับผมได้ อีคุดหรือว่าปากแม้มนะครับตัวสวยเลยครับกับเหยื่อสดครับผม โอเค ได้ กลืนเลย กลืนเลยครับ มาจริง ขาดเรียบร้อยแล้วขาดแล้ว ขาด นี่ครับไซส์สวยเลยครับปลาอีกหม้อแตกหรืออีกไม่รู้อีกคุดน่าจะเป็นอีกคุดแล้วครับ กลับแล้วครับวันนี้ทั้งหน้าดินทั้งแคโรครับโอ้พลตัวย่อยตัวย่อยเช็ดเช็ดเช็ด มาอย่างยุ่งอย่างยุ่งเพื่อหน้าเราปล่อยเพื่อปลายุ่งกลับแล้วนะครับวันนี้ครับพายเรือมา1 กิโลครับได้แล้วครับปลาแกงครับไซส์สวยๆครับมีปลาหม้อแตกนะครับบ้านผมปลากระมงแล้วก็ข้างปานไซส์สวยครับไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ